สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น PTT กับราคาณปัจจุบันนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นรายตัวนะ ก็นานแล้วที่ผมไม่ได้มาพูดถึงหุ้นรายตัวนะครับ ซึ่งคลิปนี้มาพูดถึงหุ้นรายตัวก็แสดงว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดูมีความน่าสนใจนั่นแหละ ด้วยความที่หุ้น PTT เนี่ยผมก็ติดตามอยู่แล้วนะครับ ทั้งซื้อเข้ามาในพอร์ต DCA ด้วย แล้วก็พยายามติดตามดูความเคลื่อนไหวของราคาในช่วงที่มันผ่านมามาตลอดนะครับ ซึ่งที่มันผ่านมาเราเห็นว่าราคาของหุ้น PTT เนี่ยจะอยู่ตรงกรอบประมาณสัก 30 บาท ไปถึงประมาณไม่เกิน 35 บาท พอไปถึงประมาณสัก 35 บาทก็มักจะมีแรงเทขายนะครับ ประมาณ 34 35 เนี่ยจะมีแรงเทขายออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีแรงเทขายออกมาเนี่ยราคาก็มักจะมีการสร้าง new low มาตลอด ซึ่ง new low ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าราคาลงไปต่ำกว่า 30 บาท แต่สุดท้ายก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนทำให้ ราคาของหุ้น PTT เนี่ยสามารถขึ้นมายืนเหนือ 30 บาท แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 33 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อย่างไรก็ดีหุ้น PTT ก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเราดูโดยภาพรวมของตลาดหุ้นณปัจจุบันนะครับ ก็ต้องเรียกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นนะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีความเสี่ยง เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยดัชนีเซ็ตก็หลุดตรงบริเวณ 1,500 จุดลงไปนะครับ ลงไปต่ำสุดประมาณสัก 1,465 จุดนะ ก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ดัชนีเซ็ตในปัจจุบันนะวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เนี่ย ดัชนีเซ็ตนะครับก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,515.31 จุด ก็บวกขึ้นมา 8.47 จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา 0.56% เมื่อเทียบกับของวันก่อนหน้านั้น แต่อย่างไรก็ดีก็หลายๆคนก็มองว่ามันเป็นเพียงแค่การ rebound กลับขึ้นมาเท่านั้น ยังไม่ใช่การปรับเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่าการกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนที่ดัชนีเซ็ตเนี่ยหลุดตรงบริเวณ 1,500 จุดลงไปแล้วก็ลงไปถึงประมาณสัก 1,465 จุดเนี่ยมันเป็นการสร้าง new low นะครับในช่วงนั้น หลายๆคนก็เลยมองว่า มันอาจจะ rebound ขึ้นมาแล้วก็ น่าจะ rebound ขึ้นมาเพื่อลงต่ออะไรอย่างนี้นั่นเองนะในส่วนของภาพรวมตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ณตอนนี้คือต่างชาติก็ยังเน้นในเรื่องของการขายออกมานะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อก็ยังเป็นพวกเราอยู่ แล้วก็ จะเห็นในส่วนของสถาบันก็เริ่มที่จะเข้ามาซื้อแล้วนะครับ พอเป็นแบบนี้หลายๆคนก็เลยอาจจะมองว่า แล้วหุ้น PTT เนี่ยมัน การที่ราคามันปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันน่าไว้วางใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ทีนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปดูในส่วนของข่าวของหุ้น PTT นะครับ ล่าสุดก็พบว่าหุ้น PTT ก็มีข่าวเกี่ยวกับ Big Lot นะที่มีการเข้ามาซื้อขายหุ้น PTT นะครับ สูงสุดประมาณ 779.43 ล้านบาท ก็เป็นข่าว Big Lot ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับหุ้น PTT นะครับจำนวน 23 ล้านหุ้นนะ ทีนี้ผมก็เลยมีการเข้าไปดูในส่วนของบทวิเคราะห์ IA Consensus นะครับที่มีต่อหุ้น PTT ก็พบว่าก็มีอยู่ด้วยกันจำนวน 15 โบรกเกอร์นะที่มีการ ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับหุ้น PTT นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 13 โบรกเกอร์ที่แนะนำให้เป็นซื้อหุ้น PTT เอาไว้ แล้วก็มี 1 โบรกเกอร์นะครับที่แนะนำให้เป็นถือ แล้วก็ยังมีอีก 1 โบรกเกอร์นะครับที่แนะนำให้เป็นขายหุ้นออกมา ซึ่งเมื่อเรามาดูในส่วนของเป้าหมายราคาที่ IA Consensus มีการวิเคราะห์ออกมานะครับ จะพบว่าเป้าหมายราคาสูงสุดเนี่ยก็คือ 46 บาท ต่ำสุดก็คือ 28 บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นโบรกที่เขาแนะนำให้เป็นขายออกมานั่นแหละ โดยที่ราคาเป้าหมายเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38 บาท 82 สตางค์นะสำหรับบทวิเคราะห์ของทั้ง 15 โบรกเกอร์นี้นะครับที่มีต่อหุ้น PTT นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการวิเคราะห์ออกมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะ หรือว่าเดือน 5 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะครับ เข้าใจว่าก็จะมีอยู่ 3 โบรกเกอร์นะที่อัปเดตล่าสุดก็คือปลายเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ อ่ะลองไปดูเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ทีนี้นะครับเรากลับมาที่คำถามที่เราอยากรู้ นั่นก็คือ หุ้น PTT กับราคาณปัจจุบันเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจหรือเปล่า ราคาประมาณ 33 บาทเนี่ยที่มันเข้าใกล้ประมาณ 35 บาทแล้ว และในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าราคาเข้ามาอยู่ประมาณ 33 บาทถึง 35 บาทเนี่ย ก็มักจะมีแรงเทขายออกมาแล้ว ดังนั้นราคาณบริเวณนี้เนี่ย เราควรทำยังไงดีนะครับ เราควรมี action ยังไงกับหุ้น PTT คนมีหุ้นอยู่ต้องขายออกมาไหม หรือคนที่ยังไม่มีหุ้น ต้องซื้อหรือว่า wait and see ไปก่อนอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยจะพาเพื่อนมาดู 2 ส่วนของหุ้น PTT นะครับที่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจในการซื้อขายหุ้นตัวนี้ได้นะครับ อย่างแรกก็จะอยู่ในงบการเงินที่ไม่ใช่กำไรขาดทุนโดยตรงนะ ซึ่งมันก็คือในส่วนของค่า PE ค่า PBV นะครับที่เขาเทรดกัน ของหุ้น PTT นะครับในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าหุ้น PTT เนี่ยเขาเทรดกันที่ระดับ PE ประมาณไม่เกิน 12-13 เท่า ต่ำสุดก็ประมาณ 8-9 เท่าเนี่ยก็ถือว่าราคาก็ดูมีความน่าสนใจแล้ว แล้วก็ระดับ PBV เนี่ยไม่เกินประมาณ 1 เท่ากว่าๆประมาณ 1.2 เท่านะครับ ยิ่งถ้าต่ำกว่า 1 เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีนะ ก็มักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหุ้น PTT ก็เคยมีการเทรดที่ระดับ PE ที่สูงกว่านี้นะครับ สูงถึงประมาณสัก 20 เท่ากว่าๆ28 เท่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปโฟกัสเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงนั้นนะครับ มันเป็นช่วงที่กำไรของหุ้น PTT เนี่ยมันหายไปเยอะมาก ก็เลยส่งผลทำให้ค่า PE เนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าราคามันค่อนข้างยังมีความแข็งแกร่ง นะช่วงนั้นนะครับ ช่วงนั้นนี่เข้าใจว่าราคาก็ประมาณวิ่งแถวประมาณสัก 40 42 43 บาทอะไรเงี้ย นั่นเอง นี่คือส่วนแรกนะครับ ในส่วนของ PE กับ PBV นะ หลักๆเขาเทรดกันประมาณไม่เกิน 12-13 เท่า 12-13 เท่าเนี่ยมองว่าค่อนข้างสูงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 10 เท่าลงมาเนี่ยในส่วนของ PE นะเขาก็จะมองว่าราคาดูมีความน่าสนใจ ส่วน PBV ก็คือไม่ควรเกิน 1 เท่านะ ยิ่งต่ำ1ก็อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้นั่นเอง ส่วนต่อมานะครับ ส่วนที่2นะที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของ การตัดสินใจในการเข้าซื้อหุ้น PTT ณตอนนี้นะครับ ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของกราฟเทคนิคนะในส่วนของกราฟราคาของหุ้น PTT เราก็จะเห็นว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยในกราฟรายวันนะครับของหุ้น PTT ก็สามารถทะลุตรงบริเวณเส้น MA 200 วันขึ้นมาแล้ว ทะลุแนวต้านตรงบริเวณประมาณสัก 33 บาทขึ้นมา ก็ขึ้นมายืนเหนือ 33 บาท 75 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาเคยทะลุตรงบริเวณ เส้น MA 200 วันขึ้นมานะแต่ว่าไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้ก็คือตรงบริเวณ ตอนนั้นนะครับจะเป็นราคาบริเวณ 37 บาท แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้ และในช่วงที่ผ่านมาราคาก็พยายามที่จะขึ้นไป ยืนเหนือเส้น MA 200 วัน แต่สุดท้ายก็คือมันไม่ผ่านตรงบริเวณเส้น MA 75 วันไปก่อนแล้ว ก็มีแรงเทขายออกมานะครับ และในรอบนี้นะราคาก็สามารถขึ้นมายืนเหนือเส้น MA 200 วันได้ ก็เลยทำให้แนวโน้มราคาของหุ้น PTT ณ ปัจจุบันนะครับ ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากการเป็นขาลงนะครับมาเป็นขาขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าการขึ้นมาในครั้งนี้จะเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งหรือเปล่า เพราะว่าราคาก็เพิ่งทะลุเส้น MA 200 วันขึ้นมา ก็ต้องมารอดูนะครับว่าราคาจะลงมาทดสอบตรงบริเวณเส้น MA 200 วันแล้ว ตรงบริเวณเส้น MA 200 วันจะรับเอาไว้ได้อยู่ไหม ก็มองเอาไว้เลยราคาไม่ควรหลุด 33 บาทนะครับ หลังจากนี้ไป ย่อได้แต่ไม่ควรหลุด 33 บาท แต่ถ้าเกิดว่าภายในวันเนี่ยราคาหลุดตรงบริเวณเส้น MA 200 วันลงมา หรือว่าหลุด 33 บาทลงมาเนี่ย ก็ต้องภาวนาว่าราคาควรขึ้นไปปิดให้เหนือ 33 บาทให้ได้ นะในส่วนของมุมมองของกราฟเทคนิคนะครับ อย่างไรก็ดีนะเมื่อเรามาดูในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายวันของหุ้น PTT ณ ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าเส้น RSI ก็ทะลุโซน overbought ขึ้นมา ก็แสดงให้เห็นถึงว่ามันมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ หลังจากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะมีแรงขายออกมา ซึ่งคิดว่ามันก็อาจจะมีแรงขายออกมาแหละ ก็คงจะเป็นแรงขายที่ราคาจะลงมาทดสอบตรงบริเวณเส้น MA 200 วัน นะครับ ก็คิดว่าถ้าเป็นในมุมมองของกราฟเทคนิคก็ดูมีความน่าสนใจ แต่คิดว่ารอให้ราคามีการย่อลงมาทดสอบ แล้วราคาไม่หลุดตรงบริเวณเส้น MA 200 วันก่อนดีกว่า นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน และเมื่อมาพิจารณาในส่วนของ ค่า PE ค่า PBV ณ ปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าค่า PE ก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 10 เท่ากว่าเนาะ PBV ประมาณ 0.9 เท่า ก็ถือว่าราคาณบริเวณนี้ก็ดูมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน ปันผลที่ระดับประมาณ 5-6% ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างดีเนาะ ถ้าใครที่ชอบหุ้นปันผลแล้วก็ มีความแข็งแกร่งในเรื่องของตัวบริษัทอะไรแบบนี้ก็อาจจะมาดูหุ้น PTT ก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าการลงทุนทุกๆการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะแล้วก็ข้อมูลตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นไปตามที่ผมพูดก็ได้ หรือมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่ผมพูดก็ได้นั่นเอง ก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งหุ้นตัวนี้ผมซื้ออยู่ในพอร์ต DCA ด้วยนะ ผมก็เลยค่อนข้างอยากมาติดตามหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าหุ้น CPO ก็ดูมีความน่าสนใจเหมือนกัน ก็ลองไป ทำการบ้านเพิ่มเติมอีกทีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ 2 บริษัทนี้ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะในส่วนของ หุ้น CPO นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถาม หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ